มึงดูเอเลี่ยนดิไอ้นากาซีฟ้าที่เลมอน
โอ้
เอลวิ่งเอลวิ่งเอล
กูลืมซื้อบีด วิ่งเอลอ่ะมันก็วิ่งหมดแล้ว วิ่งนู่น โอ้
โอ้
มาแล้ว
ไม่ทันเลย
กูนี่บุกตายหมดเลย
วิ่งเละกันมันจะดักเอมอน
อ่ะ
Bomb defused.
มันเลยใจคิดเลยอะไรอ่ะ
โอ้ย
ทำไมกูยิงช้าทำไมแต่ว่าปกติกูยิงแรงในทางนั้นยิงลูกไปจากประตู เว้นโบหยุดดาวเลย เออน่ะ เว้นโบหยุดดาวยิงยังไง ข้าวดิเหลือ132แม่งเนี้ย มาเลยมาเลย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแป๊บแป๊บเงียบเงียบ
เล่นเล่นอยู่ เล่นยูด เดียว
กูได้ยินเสียงแล้วมันอยู่ในห้องอันนั้นมันซับปืนอยู่
All right, let's move out.
เอเลยเอวิ่งเอเลย เดี๋ยวกูดักเชียงเอง
ไปเอดูปั๊บ
ปั๊ม
Headshot.
เข้ามา เอาเลยฮะ
เอวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเออ๋อไม่เข้าเข้าดีเข้าดีทั้งระยะอยู่ทั้งระยะ
เข้ามาบีวะ ในห้องมัน วิ่งมา ไปแล้วไป
ด้วยชนว่าง เอเอเอมาว่าง
Chain headshot.
สวยครับสวย บุกเอลเลยบุกเอลเอลกับยาวเอลกับยาว
ทาง ไหนวะ
Let's move out.
L L กับยาว L กับยาว
ทางบีไอ้ก็
อย่ายิงทั้งอย่ายิงทั้ง เฮ้ยยิงดิเพราะว่า
โอ้ยปาม
อยู่บี อยู่บีมาว่างเบนมันขึ้นไปเลย ปามช่วยเพื่อนยิง ปามหลัง
เฮ้ยยิงดิเฮ้ย
Protection.
ยิงดิ
เออว่างว่างว่าง ปั๊บปั๊บกอมปั๊บ หนังอะไรกอม หนังติดฟ้าผนังอะไรเลย
Bomb has been planted.
ตัวนี้ด้านในมา
เออหนังลังกองเออหนังไป
ขนาดล้างไหนล้าง
ลังลังลัง ลังลัง อย่าบวกอย่าบวกอย่าบวก
วิ่งดิ
มาเร็ว
วิ่งได้วิ่ง
ปั๊บระเบิด
เอา
ทวงเวลาวิ่งนี้วิ่งนี้ปั๊บนี้
จบแล้วนี่
วิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อม
ไปอยู่หลังรถถัง
น่ะ
ทันเว้ย เรื่อยทันเลยมี
ตั้นนี่ไม่ได้เลยต้องมีกูระเบิดเร็ว
ท่านบนนี้ของขอบ
Bomb defused.
มาเลยด้วยนี่มัน อมเก้งมาดีนะ
Mission failed.
วิ่งเอเลยว่าวิ่ง เอเลย
All right, let's move out.
ไปวิ่งเอ เดี๋ยวกูเปิดเอง
เอล เอาเลย
เข้าดิเข้าดิรุดแล้วเนี่ย อย่าแลกนะเว้ยหน้าเออะ
Bomb protection.
ตายโหงเข้ามาแล้ว ไหนไหนแกแกเร็ว แกเร็ว
Bomb defused.
เร็ว
เอา
กูบอกเลยว่าแกเร็ว
อันไม่ยิงตัวแกก่อนวะไปตัวนี้เนี่ย
แต่ตัวนี้มันยิงก็ตายเลย
เออไม่พื้ไม่พื้เอาไหม
Okay, let's go.
L L วิ่ง L วิ่ง L
ปลุกแอร์อย่างเดียวเลยเหรอ
ไปดิ ดิ
เฮ้ยกูรุด เอาที่แต่กูยิงมันไม่ตายอ่ะ
Headshot.
แต่สู้มันไม่ได้ทำไม อัดอยู่นั่งกองมัน
ตัวมันค้างเมื่อกี้
เออเว้ยในที่ยืนมีไหมตัวนั้นเดินขึ้นมาที่มั่งไอ้นั่นแหละ
ห้องไม้ตอนนั้น
Headshot.
เฮ้ยเล่นอยู่ เล่นไล่ เออก็ไปเล่นตัวทับคุณนู่นเลย เดี๋ยวเล่นไล่อยู่ นี่
กูขึ้นหมด
เออวนนี้มันไหมวะ
รู้ดีมากเลย คือไอ้เปรตนี่ตามมั่งมาแล้ว
อุ้ย
Blue team
เฮ้ยมันยิงรู้ได้
ดวงนอก
อ๋อไอ้อีกดวงเลย
เดินออกไปนิ่งๆเลย
เดี๋ยวกูนึง